แต่ว่ามันมี vibration นิดนึงนะฮะเดี๋ยว สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ทุกคลิปผมก็จะพูดอย่างนี้ตอนต้นคลิปเสมอนะครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอา หรือว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้มีของเข้ามานะครับหนึ่งกล่อง แต่ว่า เอ๊ะผมเคย ได้รับสายนะครับ จากพี่คนหนึ่งที่เขา จะส่งฮอมือสอง มาให้ผม รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ 480 กับเจ้าตัว X360 แต่ว่ามันมีกล่องเข้ามาเมื่อเนี่ยตอนเช้าในวันเสาร์นะครับ ผมพอดีผมทำตัวฮอ KDS 450 อยู่กับเจ้าตัว 380 นะครับ ก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องมารีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า มันเป็น ของใครกันแน่นะฮะ <laughs> โอเค อันนี้มาจากเชียงรายนะครับ แต่ผมจำพี่ไม่ได้จริงๆว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรนะที่โทรมา ที่จะเอาโลโก้กับ X360 มาเนี่ย ผมจำพี่ไม่ได้จริงๆว่าพี่อยู่จังหวัดอะไร แต่ว่าอันนี้ผมดูแล้วมันมาจาก จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยดีกว่า ไม่ต้องให้เสียเวลานะครับ เริ่มเลยดีกว่านะครับ หรือว่าจะเป็นของ ลูกค้าที่ส่งให้มาประกอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพื่อจะให้หายทางแคลงใจนะครับ ก็เลย เดี๋ยวต้องมาแกะกันเลยดีกว่า จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่า มันเป็นอะไรฮะในกล่องลำนี้ คือตามจริงอะผมว่าจะรอให้ทำฮอลำ 450 KDS ให้เสร็จก่อนนะครับ แต่นี่ผมอดใจไม่ไหวนะฮะ ก็เลย <laughs> มาแกะดีกว่านะฮะ มาแกะให้รู้ไปเลยว่าเป็นของใครนะครับ ทุกครั้งที่ผมแกะกล่องฮอลูกค้าเนี่ย ผมจะ ทำคลิปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเตือนความจำนะครับ ว่าไอ้คลิปอันเนี้ยเป็นของใคร คลิปอันนี้เป็นฮอของใครนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ย ถ้ามานั่งระลึกชาตินะครับ มันก็ จะลืมนะฮะ แล้วก็จะได้ เป็นหลักฐานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ไอ้ กล่องใบเนี้ย มันเป็นของคนนี้นะ และในกล่องมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มาดูคลิปนี้ได้ในเวลาที่แบบว่าเราต้องการที่อยากจะดูนะครับ แล้วก็มาดูกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แตนแตนแตนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ขอให้เป็นมือสองแล้วกันนะฮะฮอตัวนี้ ไม่แน่ใจ ส่งมาลำอ๋อ ผมรู้แล้ว เป็นของคุณปั๊ดนะครับ ของคุณปั๊ดจังหวัดเชียงราย ส่วนไอฮอมือสองโลโก้ 480 กับ ตัว X360 กำลังมานะครับยังไงเพื่อนๆก็ติดตามรับชมเลยนะ ใครที่ไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เนี่ย กดรอไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดนะครับ อันนี้วิทยุเป็น T6K นะครับ T6K มาอีกแล้วนะฮะ วิทยุ T6K นะครับแล้วก็ตัวฮอเนี่ยเป็น X360 นะครับ อันนี้หางโบกนะครับปัญหายอดฮิตนะครับ ปัญหายอดฮิตของคนที่เล่นฮอนะครับหางโบก ไม่มีใครที่ไม่เคยเจออาการนี้นะครับ คนทุกคนที่เข้า <coughs> คนทุกคนที่เข้ามาในวงการนะครับ จะต้องเจอปัญหาหางโบกแน่นอน ถ้าใครที่ไม่เจอเนี่ยแปลว่า ไม่ได้เข้ามาในวงการเต็มตัวนะครับ อาการหางโบกเป็นปัญหาที่ฮอตฮิตแล้วก็เป็นปัญหาที่ คือแก้ไม่จบนะครับ แต่ถ้าคนที่รู้หลักนะฮะ แก้ได้ก็แก้จบ ก็ต้องมาดูว่ามันโบกเพราะอะไรอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยว ผมจะฮอปลำเนี่ย ตอนท้ายคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่ามันโบกยังไงนะฮะ โห การกระแทกเยอะมากนะฮะ เป็น X360 นะครับ ปัญหาหางโบกเดี๋ยวมาดูว่ามันโบกยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คเบื้องต้นก่อนนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้แกะกันสดๆแล้วก็เช็คกันสดๆเลยนะ ผมจะดูอาการเบื้องต้นก่อน มันก็ไม่มีอะไรนะ ดูมันเหมือนว่ามันไม่น่าจะโบกนะ เดี๋ยวเช็ค พีทก่อน ก็ไม่คดไม่งอนะ mechanic ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เนี่ยการเสียบช่อง S bus นะครับ เนี่ยเสียบเส้นเดียวแบบนี้นะครับ จะมันจะเป็นกล่อง H1 หรือว่าเป็น K bar เป็น BX ก็ เสียบแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเช็คในส่วนของ Throttle Curve ก่อนนะฮะ Throttle Curve Throttle Curve ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองบินให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวมาดูซิว่ามันโบกยังไงนะฮะ มันก็ไม่เห็นจะโบกเลยนะ ก็โอเคอยู่นะฮอ หางก็นิ่งดีออก แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันมี vibration นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาเบรกมา balance ใหม่ เนี่ยหมุนไม่อยู่ในแกนนะฮะ เดี๋ยวต้องมาแต่งใหม่นะฮะ หมุนทีเป๋เลยนะฮะ ก็มี vibration ในส่วนของเบรดนะครับ แล้วก็มีหมุนไม่อยู่ในแกนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวส่วนอาการหางผมว่ามันก็น่าจะโอเค แต่ว่าในเรื่องของการปรับแต่ง อาการบินของตัวฮอเนี่ย อาจจะต้องมาปรับแต่งนิดนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องตั้งให้มันหมุนอยู่ในแกนนะครับ แล้วก็ เกณฑ์หางอาจจะต้องเพิ่มให้มันหมุนไวขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเกณฑ์ให้มันเยอะขึ้นหน่อย ก็น่าจะโอเคลงตัวนะครับ จริงๆ ในเรื่องของหางผมว่ามัน ไม่มีไม่เป็นไรนะฮะไม่น่าไม่บ้านเป็นไร เดี๋ยวผมจะหวด 3D ให้ดูอีกทีก็ได้นะครับสำหรับลำนี้ ยังไงก็ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมไปลุยกับเจ้าตัว KDS 450 นะครับ กับเจ้าตัว Devil 380 ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ กดรอไว้เลยนะครับ ใครที่กำลังเล็งหาฮอมือสองก็ รอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยว ในคลิปหน้าก็น่าจะเป็นเย็นนี้นะครับ กับเจ้าตัว KDS 450 นะครับ สวัสดีครับ